สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องเจนุ้ยนับทรัพย์กันด้วยนะคะ เอาวันนี้ก็วันศุกร์ที่ 20 ตุลาคม 2566 เนาะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้เนาะเราก็มีแนวทาง เลขไม่น่าลงทุนนะคะ มาฝากพี่น้อง FC ทางช่องกันเนาะก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะ ตัวเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะคุณผู้ชม ก็พาพี่น้อง FC มาดูบ้านกันด้วยเนาะตอนนี้ช่างเขาก็ กำลังฉาบกันอยู่นะคะคุณผู้ชม ก่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินไฟเดินอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ก็เหลืองานฉาบเนาะ ก่อนจะไปดูแนวทางเลขไม่น่าลงทุนกันนะคะคุณผู้ชมก็พาพี่น้อง FC ทางช่องของเราเนาะ มาดูช่างทำงานกันแป๊บหนึ่งนะคะ บริเวณหลังบ้านนะคะคุณผู้ชม ช่างก็เดินไฟอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นงานฉาบนะคะ ฉาบเสร็จ ชุดต่อไปน่าจะเป็น ฝ้า นะคะคุณผู้ชมน่าจะเป็นฝ้า หรือกระเบื้องเราไม่แน่ใจนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะคุณผู้ชม ห้องครัวก็เดิน ไฟร้อยท่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ใกล้เพลงนานไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ค่ะ เพราะว่าบางทีบางคลิปที่เราลงเนาะ ถ้าเรามาถ่ายนะคะคุณผู้ชมบางคลิป มันจะเป็นติดเพลงลิขสิทธิ์นะคะคุณผู้ชม เราก็ไม่สามารถที่จะ ลงให้พี่น้อง FC ได้ดูได้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่า เดี๋ยวทาง YouTube เขาจะ ไม่ให้ผ่านเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่จอดรถนะคะคุณผู้ชม เป็นโรงจอดรถนะคะโรงจอดรถก็เดินสายไฟอะไรให้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม สายไฟร้อยท่อค่ะ ช่างก็ ฉาบ ใกล้จะแล้วนะคะคุณผู้ชม
จีนอนไหนแล้วจีนอนไหนเสียจืด
ฉาบแล้ววันไหนคะช่าง
จ้ะ
ฉาบจะได้แล้ววันไหนเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วเนาะฉาบไวมากเลย
ไอ พรุ่งนี้วัน น่าจะวันอาทิตย์นะคะ
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ อันนี้ก็เสร็จ ใกล้จะแล้วเนาะเนี่ยไวมากเลยนะ
วันนี้วันที่2
วันนี้อะไรวันนี้วันศุกร์
ครับ
อ๋อฉาบเมื่อวานวันแรกใช่ไหมแล้ววันนี้อีกวันหนึ่งเป็น2วันใช่ไหม ก็ถือว่าฉาบ ไวเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ฉาบเมื่อวานวันแรกนะคะแล้วก็วันนี้วันที่2 2วันวันนี้นะคะ ถือว่าเร็วนะคะ ช่างบอกว่าวันอาทิตย์หน้าจะแล้วนะคะคุณผู้ชม แต่นี้ก็ฉาบใกล้จะหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อกี้เราก็เดินเข้าไปดูเนาะมันจะมีอยู่ตรงไอ้ ข้างในห้องนอนนะคะ ห้องนอน2ห้องที่ยัง ไม่ได้ฉาบเนาะ แล้วก็เสานะคะ เสาตรงหน้าบ้านเนาะเนี่ย1 2 3 4เสานี้ก็ยังไม่ได้ฉาบนะคะแต่ว่าตรงบริเวณ รอบๆบ้านนะคะ ข้างหน้าบ้านหลังบ้านแล้วก็ซ้ายขวาเนาะก็ฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงห้องครัวก็เสร็จแล้ว ห้องน้ำห้องโถงก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่ในห้องนอนค่ะ ก็ ช่างก็น่าจะ ฉาบ แล้วก็น่าจะมีการเก็บงานเนาะเก็บรายละเอียดของงานนะคะ เดี๋ยว ลงคลิปเสร็จ เราก็ต้องไปเข้างานต่อค่ะคุณผู้ชม ก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปนะคะวันนี้ เดี๋ยวให้พี่น้อง FC ดู แนวทางนะคะเลขไม่น่าลงทุนนะคะคุณผู้ชม เอาไปเป็นแนวทางดูเนาะเลขไม่น่าลงทุนนะคะ หากพี่น้อง FC ทางบ้านนะคะชอบ เลขไม่น่าลงทุนเราก็สามารถที่จะนำไปลงทุนได้นะคะคุณผู้ชม เลขไม่น่าลงทุนของงวดที่ผ่านมาเนาะคุณผู้ชมเนี่ยก็ไม่มีหมายเห็นเลยนะคะ เลขไม่น่าลงทุนก็คือชุดดับนะคะคุณผู้ชม แต่ถ้าเรา รักเราชอบก็สามารถที่จะนำไปลงทุนได้นะคะ เดี๋ยวดูของงวดใหม่กันเนาะ งวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 นะคะ เลขไม่น่าลงทุนนะคะข้างบนก็มี59 62 75 88 91 04 17 20 33 46ล่างนะคะ57 60 73 86 99 02 15 28 31และ44ค่ะ เลขไม่น่าลงทุนก็คือเลขดับนะคะ ไม่น่าลงทุนเฉพาะตัวตรงเท่านั้นค่ะ ตัวกลับเราสามารถที่จะลงทุนได้นะคะ ตัวที่เราขีดเส้นใต้สีแดงนะคะ คุณผู้ชมทั้งบนทั้งล่างเนาะก็เป็นตัวที่ต้องระวังนะคะ คุณผู้ชม ข้างบนเนาะก็จะมี 62 91 04 17 20 นะคะ ข้างล่างก็มี 60 86 แล้วก็ 02 นะคะ คือตัวที่เราต้องระวังกันไว้นิดนึงเนาะคุณผู้ชม เลขไม่น่าลงทุนเราสามารถที่จะลงทุนได้นะคะ ถ้าเรารักเราชอบเนาะหรือมันไปชนกับแนวทางชุดเด่นนะคะ คุณผู้ชมก็เลือกที่จะลงทุนได้เลยนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางเลขไม่น่าลงทุนนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คุณผู้ชม นี่ก็เป็นนาปีนะคะ คุณผู้ชม สังเกตข้าวเนาะคุณผู้ชม ข้าวออกรวงตรงช่วงริมๆนะคะ ตรงกลางยังไม่ค่อยออกรวงนะคะ คุณผู้ชม ออกรวงแต่ตรงช่วงริมค่ะ มองไปก็สดชื่นลูกหูลูกตาเนาะคุณผู้ชม บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนเนาะคุณผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ